ได้ฤกษ์งามและยามดีโอกาส
ดีมาแต่งงาน
เดินทางไกลแสนนี่น้องนะ จะพาแควนมาแต่
ที่กรุงศรี
นำราชโอรสราช
มาแต่งงานที่ราชธานี
เราเข้าไปเดินเดิน
พงพี่กันที่มาแต่งงาน
เราเป็นพ่อเจ้าบ่าวในยัง
กามาที่เมืองนี้
มาแต่งกับนารี
มาที่สถาน มาได้มาแต่งงาน เถียงกู เถียงกู
อ๋อ
เถียงกูอย่าลืม จำไม่ได้มึงเถียงกู บายดีไหมเกลอ
บาย
เออ ไม่ตายเกลออะไรวะแกเกลอ เป็นพรือถ้าว่าเละป้อม
ๆ กายกูเบาหวานแหละกันว่าเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
เออ
ตายเลยไอ้เกลอ กูเป็นเบาหวาน คือตายแม่เลยเกลอ มึงไม่รอดแล้ว คือกูยังอยู่ มึงเป็นมะเร็ง
อ๋อ
ไอ้ตัวหลังอันใครอัน
เด็กตำโลงครับ
อย่าเปรต มาแต่งงานนะเกลอนะ
เออ
หรอยเกลอ กูว่าป่ะ เกลอ เกลอ เฮ้ย เกลอ เกลอ เกลอ
เฮ้ย
ไอ้อันอย่างเลยมา
ไอ้ไร
ไอ้กาเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูก่อน
ไอ้ไร
กาเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูไป อ๋อ นั่นดีได้โพดไอ้เกลอ แกงเป๊กเล็กโคตรดี ที่ว่ากินเสร็จ 15 นาทีเดี๋ยวทำงานเลยอันนี้เกลอ ฮะ กูกินเสร็จวันนั้น 15 นาทีเดี๋ยวกูนั่งพัก แล้วถึงกูลงถากหญ้า กูถากถากทีนี้ด้ามจอบหัก ไก่มันแข็งกว่า ไก่ริมตำด้ามจอบกูขวิดได้กำ
หรอยจะเมืองนั้นถากหญ้ากับไก่เลยนะ
บายดีนะเกลอนะ
เออ
หรอยไอ้เกลอ กูกล่าวว่า ไอ้ตัวหลังอันใครไอ้เกลอ
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่อไรอะมึงไอ้เท่ง
อ๋อ ไอ้รวยรวย
ไอ้ตัวหลังนู่นลูกน้องสูเหรอ
เออ
ชื่อไรพูน มาปรามนะกูเจ๊งๆ เพื่อนเนี่ยเมียกูทุบตายโหงมึงเลย จะปลีดไปเลย โบลไอ้บ้านจมๆ เลยไม่ได้
ทำไรเกลอบางนี้สูอยู่บ้าน
เราก็ปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
เออ
ได้เช้ากี่แผ่นตรงนี้
ขายน้ำ
อ๋อ ลงกันดังครกกว่า ไอ้โกนี่
สูไอ้เกลอ
กูก็ตัดยางมาไหนเกลอ ตอกเต็กตอกเต็กเช้าต้องทำไร
ไอ้ร้อย
ไอ้มึงขายน้ำปาล์มกูได้แล้วนะ หรอยได้เกลอ กูว่าว่าเลย
ไอ้นี่เจ้าสาวไอ้เกลอ
เดี๋ยวใจมาเลยลูกสาวดีใจตายแล้ว ไอ้ได้ผัวมาอาบน้ำเปล่าอะไรปีแล้วนู้น
ว่าก็มิ้นมาปักได้เก้าแก่มาแล้ว
นายเกลอนะ
เออ
มาบ้านเรากินเหล้ากัน วันนี้กินเหล้ากัน ไปซื้อเหล้ามาได้เกลอ
แล้วมึงซื้อมั่งอะไร กูมาบ้านสู
ไอ้วันก่อนกูไปบ้านมึงอะ มึงซื้อจริงแล้ว มาวันนี้มึงซื้อเหล้าได้ในรุดกัน
มึงลุกกันตายโอ้กันซื้อแต่เราพี่
นายเจ้าบ่าวเรา
เดี๋ยวใจมาลูกบ่าวลูกแต่งตัวอยู่ลูกกว่าใจอยู่อ่ะ ไอ้เท่ง เท่ง ครับ มึงไปแลที่เจ้าบ่าวเสร็จแล้วไหม เท่ง
จอย
ว่าเจ้าบ่าวเสร็จแล้วไหม
มันขึ้นถมอยู่ลูก
เดี๋ยวเจ้าบ่าวเสร็จแต่ขึ้นถมอยู่
ไม่ถมจำทำไรรถไอ้เปรตนั้น พลัดท่อมเลยเจ้าบ่าวกูเนี่ย ไม่ตายโหงไม่พ้น
ไอ้เกลออยู่นี่ก่อน กูพาอยู่ลูกบ่าวมา ไอ้เกลอ มา มาหน่อย มา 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 มาไหว้พ่อตาก่อนลูก มา มา มา
โยปุ่นไหนลูกเอ้ย กูว่ามา มาได้ลูก มาได้พ่อนี่หน่อย มาได้หน่อย มา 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 มาลูกเอ้ย มาได้พ่อนี่หน่อย มาลูก มา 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 มาได้หน่อย มาเร็วๆ ลูก มา มา มา
โอ้โห
ช่วยหน่อยเปรตหนู พอเจ้าบ่าวกูออกตายโหงพ้น
ช่วยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอผัวแล้ว ลุยลุย มันเพิ่งชนหน้ามันใส่ตูดเรียบร้อย เล่มแต่โยนั่น
สวัสดีพ่อเขย สวัสดีลูกตา
โอ้โห
ไม่จากนะ มังจากว่า มาตานแห้ง มาตานแห้ง นี่เป้าเจ้าเบน
ผมนี่เป้าเจ้าเบน
นี่เป้าเจ้าบอกว่าเป้าเจ้าสอ เป้าเจ้าสอ มาตานแห้งนะหรือหก
คอพับ ร้อยคอพับ คำคอ หรูบาดเลย ใจกว้างโตก
นี่มังจากว่า
มังจากว่า
มนต์กี่คา
มนต์สามคา
อ๋อ มนต์สามคา
ครับ
แล้วใครตัวดับ ฮะ ใครตัวดับ
นี่ที่นอน
อ๋อ นี่ที่นอน นาวบ้านเจ้าดอนนะ
นาวบ้านเจ้าดอน นอกับป้อนวัน โนกับรอน โนกับรอนนู่นแหละ ไรเรื่องเป็นนอกับป้อนล่ะ
อ๋อ แก้วกินแล้วไหม
แก้วลิ้น
แก้วลิ้น ไก่กับลิ้น
เคี้ยวก๋วยติน
เคี้ยวก๋วยติน
ครับ
ไก่เส้นลิ้น
กี่มิน ร้อย กินเส้นหมี่แหละ สบาย ไดจีวันนี้ตานแห้ง
ไดจีนะ
นี่ป้าตอ
ป้าตอ นี่ป้าตอ นี่เหลยโคก อันนี้เหลยโคก
ไอ้ไรไม่รู้
ใครไอ้ตังหลวน ใช่หรือไอ้ตังหลวน
เหงไทย
ฮะ
เหงไทย
เหงไทย เหงไทยแยมเม็ด แยมเม็ดเหงไทย
ไอ้ร้อยหนูมันว่าเลย แกว่ามึงอันกินหนมปัง เดี๋ยวแกซื้อให้กินแยมให้เม็ด อ๋อ ขอบคุณมากเลย ใจรู้เปรตเลยเปรตนี่
สบายโดกไหมลี่
สบายดอกครับพี่ หนาวเจ้าใส
ดาเมียว ดาเมียว เรียวสักดอ เรียวสักดอ
โยเปิ้นน้อยเจ้าเจ้ากูว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเธออยู่ที่ทางช้างคอง เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่
เธอทำอะไรคนดี
ขี้
เจ้าเจ้าขี้อยู่เลย ออกมาไวๆ พี่อยากจะได้หรอยจัง มาเคียงกับพี่งามพลัง ไม่ทิ้งน้องนางไปไกล สมมุติว่าเราละได้เข้าเรือนหอ ปนาปนาพี่จูบขวัญใจ รักแม่นารีพี่ไม่ไปไหน จะพานายใหญ่ไปแพลทินัม ซื้อผ้ากระโปรง โสร่งผ้าถุงงามคำ ซื้อเกือกให้น้อง ไม่ชอกไม่ช้ำ พี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันสองคน ดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าวัวได้กับมุดสัง โอ้แม่หรอยจังคงสุขอุรา มุดสังกินไก่ ส่วนวัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวหงอก ละล่ามไม่เลื่อยเหมือนไก่ มึงคอยรอหลาย กูตุ้มตายโหง แควนกูโยห้ามมาแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ เหมาไปสนามบินเดียวสิ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนสวย
จ๋า
สวยมากเลยรู้ไหมอะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
ปากหวาน เดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
หยิกกูหยิกปากลองเลย จะบิดหัวนมตายนะ
เดี๋ยว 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 ทำไรวังๆ กันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลฟ้าหญิง กูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรเด็ดขาด เด็ดขาดจะบอก นะจ๊ะ
จ้า
ฟ้าหญิงจ๋า
จ้า ฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหน น้องไม่เคยโดนหอมอะ
ไม่เคยโดนหอม กูโกรธที่ตายแล้วดิ
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆ กับเทียม
ให้กูสองคลิปดิ กูไว้ติมน้ำชู
เปรตยังไงเปรตนั่นเว้ย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมตรามะลิ ขาวข้นหวานมัน
ไข่สดๆ จากฟาร์ม CP ใหญ่ดี หน้าแฉ่ง
ไล่ยังเอาแหลมเป่าๆ ไปดู ทำไรวังๆ กันมึงดิ ออนไลน์เปรตนู้น สัปเหร่อวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเมรุ หลวงพลสวด
โอ้โห แกใกล้อยู่ลูก
นะ
จ้า
รักเธอจริงๆ รู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าเออ แต่รู้ไหม ทหารเขาโกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่อันชอบทำอะไรแปลกๆ
พี่บ้ายอนี่ พี่เอายางรถมากลิ้ง
ไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไง
โอ้ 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 โอ้
อีตายโหงแล้ว ไอ้อันเล่นล้อแหละเปรตเอ้ย นุกเป้กล้อง
นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ๊ะ
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ไซอะ
แทงตุ้มไง
โอ้ โอ้ หน่อไม้กอนี้แทงวังๆ นั้น ว้าว อีจอมามาบังดิด วังไงดีดิด
ก็อย่าบ้ามันกูแหลมตัวโจ
นะ
ค่ะ
พี่บอกตรงๆ เลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จจะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันดี เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ไซอะคะ
ไต่เต้าไง
ก็บอกว่านมกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไร
นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาว วันนี้ฉลองมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อย เอาคาราบาวหน่อยน้อง คาราบาว ผมเป็นสุภาพ
บุรุษนะครับ ไอ้ไรบุรุษ ฉันเป็นสุภาพบัดกรีค่ะ
เจิมเหล็ก นี่เจิมเหล็ก
ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นตายโหง ปัดนั้น
นะ ค่ะ
พี่รักเธอคนเดียวหัวเหนียวน้ำผึ้ง
ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งหัวเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวหัวเหนียวน้ำผึ้ง
รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งหัวเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ใช่ พาไปเยี่ยวใส่รังผึ้ง คำได้ควัก 8 โลครึ่งเงินน้ำผึ้งหัวเหนียว หรอยมาวันบอก
ต่อไปนี้เป็นแฟนกันแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง
ไซอะคะ
น้องเกิดวันไร ปีไร เดือนไร
จะดูดวงให้
จ้า น้องเกิดปีไร
น้องเกิดปีมะเมีย
พี่เกิดปีมะผัว
อ๋อ
กูเกิดปีมะเร็งนั่น
นะ
เดี๋ยวจ้า
ครับ น้องเกิดวันไรไม่ทราบ
น้องเกิดวันอังคาร
พี่เกิดวันศุกร์ เขาว่าศุกร์ปากหวาน คารรับเอา
กูเกิดวันเสาร์ เผาโบ๋วันศุกร์
คำได้นอนคุกเลยโบ๋วันเสาร์
นะ
ค่ะ
ต่อไปพี่เป็นเจ้าบ่าว
น้องเป็นเจ้าสาว
กูเป็นเจ้าเปลว
พรือแหละไอ้เปรตนู่น มึงเป็นใครวะ แข่งมาจากไหนอะมึงอะ ไอ้สัตว์ รู้จักเด็กดินแดงน้อยไปแล้วเหี้ยแม่ง เดี๋ยวกูเตะตับแตกเลยมึงอะ แข่งมาจากไหนวะ น่าส้นตีนมึงเนี่ย เดี๋ยวตายโหงเลย เป็นใครวะมึงอะ เอาไงวะ
ด่าเคยลง
ด่าเพื่อกันละ
นั่งกูกำได้โลกันไปเลย ได้ตายโหงมึงนั่น
ใครละ
มึงเลย
จะตายโหงกับกู
ลองแลนะ จัดกูนจัดเรียนแล้ว ไม่ใช่จัดลูกตำโบ ลองแลตา
ตายโหง เปรต เปรต
เข้ามาดิ
อย่าท้ากูนะ
กูไม่ท้า เดี๋ยวมาตี
อย่าท้า มาได้ ตับเปรตเลย ลองไปดิ มาได้
ตาเล่น
ตาเชี่ย
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย
มาเลย อย่าได้โย มาเลย อย่าทำมันไป ตายโหงแม่งกัน ตายโหงเชี่ย วันนี้อย่าโยกับ แม่งแข็งมันแต่ได้มันตาย มาเลย
เมื่อเช้าพี่พาเที่ยวโลตัส
พี่เท่งอย่าอันน้องไป พี่เท่ง
ต่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย อย่า พี่
ได้ยินไรมั่งเล่า เคยได้ยินไรมั่งเล่า ได้ยินไรมั่งละ เฮ้ย ไอ้เจ้าบ่าวโบ ไอ้เจ้าบ่าวโบ เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้วนั่น ไอ้โบเอ้ย วางรอบกูอยู่นั่น เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้ว
พี่แต่งเอง
ได้ยินไรมั่งเล่า เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้วนั่น เจ้าสาวกูแต่ว่าเมียมึงยังไม่ใช่เหรอ ได้ยินไรมั่งเล่า ได้ยินไรมั่งเล่า เพื่อนเอาเมียได้แล้วเปรตเด้อ เพื่อนเอาเมียแล้ว เมียกูแต่เจ้าสาวมึงไม่ใช่เหรอ ตายโหงแม่นี่มึงเชื่อ ถ้าเมียมึงกันพอไอ้เท่งกันไม่เหลือพุทธ ไข่มันเท้าเต้นแล้วเป็นเหลี่ยมมันลูกบวบ แล้วในใจแหวนมึงเชื่อกูนะ ก็น้อยอะ ไอ้เท่งกันแหละ เดี๋ยวรับรองว่าเมียมึงต้องตายเพราะไอ้เท่งแม่น
กูว่าไอ้เท่งกันแหละต้องตาย ตอนเดียวใช่หรือ
มึงอีทำพรือ
ทำไรแล้วว่าเมียกูเป็นเอดส์อยู่แล้วนั้น
มึงใส่ถุงมาเดียว
ว่า
ได้ยินไรมั่งเล่า
แหม